สวัสดีครับ กระผมนายภัทรวิช โชติช่วง รหัสประจำตัว 13550485 วันนี้เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงคัพริกัตต้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินรายได้จากการจัดงานลีลาศการกุศล และการประมูลนาฬิกา โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายนาฬิกาข้อมือทองคำ สลักอักษรพระปรมพิไทยย่อ พปร และพระมหาพิชัยมงกุฎบนหน้าปัดนาฬิกาจำนวน1เรือน นายโกฮาอายุคาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปากีสถาน ออกเดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตันของสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ ระหว่างการเยือนสหรัฐอเมริกา รัฐมนตรีต่างประเทศของปากีสถาน จะพยายามโน้มน้าวให้สหรัฐอเมริกาแก้ไขข้อขัดแย้งว่า ด้วยการขายเครื่องบิน F-16 ให้ปากีสถาน ซึ่งสหรัฐอเมริกาได้ระงับการส่งมอบเครื่องบินดังกล่าว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 เนื่องจากสงสัยว่าปากีสถานพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ รวมทั้งกระตุ้นให้นักลงทุนอเมริกา มาลงทุนในเอเชียใต้เพิ่มขึ้น สวัสดีครับ